ค่ะก็หลังจากเปิดบัญชีนะคะ ก็จะได้แฟ้ม หน้าตาแบบนี้ของ PNC มานะคะ ในระหว่างที่ทำการเปิดบัญชีนะคะ พนักงานก็จะขอเดบิตหรือว่า credit card ของเราที่มีชื่อเราอยู่บนบัตรนะคะ แต่เราไม่มีก็ใช้พาสปอร์ตกับ Learner's Permit Card แทนนะคะ เพราะเป็นการเปิดบัญชีครั้งแรก จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวของเราบนแท็บเล็ตนะคะ ที่พนักงานยื่นมาให้ค่ะ set password แล้วก็มันจะมีคำถาม เลือกคำถามสำหรับรักษาความปลอดภัยให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เตรียมเงินสำหรับฝากนะคะ ขั้นต่ำคือ 25 เหรียญจริงๆจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ 25 เหรียญนี้ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมนะคะ แค่เป็นการฝากขั้นต่ำสำหรับเปิดบัญชีเฉยๆ ค่ะ หลังจากนั้นพนักงานเขาก็จะถามเราว่าจะเปิดบัญชีแบบไหนเราเลือกเป็น checking แบบธรรมดานะคะ จากนั้นเราก็จะได้บัตรเดบิตขอโทษค่ะ จากนั้นเราก็จะได้บัตรเดบิต ของ PNC นะคะ สีส้มที่มีชื่อเราสลักอยู่บนนั้นนะคะ อันนี้เราไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็ ในโฟลเดอร์ก็จะมีรายละเอียดต่างๆของบัญชีที่เราเปิดนะคะ ก็จะมีเช็ค แบบนี้ เช็คอันนี้นะคะสำหรับให้บริษัทที่เราทำงานอยู่นะคะ หรือว่า ถ้าเขายังจ่ายเป็นเช็คอยู่นะคะ แต่ว่าบริษัทที่เราทำงานอยู่ไม่ได้จ่ายเป็นเช็ค จ่ายเป็นแบบ direct deposit ก็ไม่ต้องนะคะสำหรับบัญชีเลขบัญชีธนาคารมันก็จะอยู่บนเช็ค นะคะ ที่เขาให้มา มันจะเขียนว่า your account number นะคะ เห็นไหมคะ ขั้นต่ำในการเปิดบัญชี minimum deposit to open ขั้นต่ำการเปิดบัญชีแค่ 25 เหรียญนะคะ ส่วนชาร์จรายเดือนก็ 7 เหรียญ แต่ถ้าเราฝากถ้ามีเงินเข้าอะค่ะไม่ใช่ฝาก ถ้าเรามีเงินเข้าในบัญชีมากกว่า 500 เหรียญนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องจ่าย Monthly Service Charge 7 เหรียญนี้ คิดว่า เงินขั้นต่ำสำหรับหลีกเลี่ยง Monthly Service Charge นะคะ คิดว่าน้อยถ้าเทียบกับธนาคารอื่นๆ เพราะว่าเห็นว่าธนาคารอื่นๆต้องเป็นหลักพันเหรียญ แล้วก็ Monthly Service Charge ก็ประมาณ 10 เหรียญขึ้นไปค่ะ คิดว่า PNC นี่ดีมากๆเลยสำหรับ ใครที่กำลัง ต้องการเปิดบัญชีสำหรับไว้ทำธุรกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่า จ่ายบิลนะคะ คิดว่า PNC สะดวกค่ะ แล้วก็คิดว่าอยู่ใกล้บ้านดีด้วย ก็สำหรับใครที่ต้องการเปิดธนาคารสำหรับทำธุรกรรม ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งโอนเงินหรือว่าการจ่ายบิลนะคะ คิดว่า PNC เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะคะ ถ้าไม่ต้องการฝากประจำ เพราะว่าถ้าเทียบกับธนาคารอื่นๆแล้วคิดว่าค่าธรรมเนียมในการ ชาร์จรายเดือนก็ถูก แล้วก็ค่าธรรมเนียมขั้นต่ำในไม่ใช่ค่าธรรมเนียมขอโทษค่ะ ขั้นต่ำในการเปิดบัญชีก็ต่ำกว่าธนาคารอื่นด้วยนะคะ ก็ คิดว่าเหมาะสม สำหรับการเปิดบัญชีแบบ checking กับ PNC ค่ะ